วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเลี้ยงวัวกัน อันนี้มาเลี้ยงวัวที่เขา เขาใกล้บ้าน ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง หญ้าก็คือเยอะมาก น้องวัวก็คือเดินกินเล่นอย่างเดียว เป็นบรรยากาศ หญ้าคือเต็มสองข้างทาง น้องวัวก็คือจะเลือกกินหญ้า อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆ บนเขา